สวัสดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูงานหน้าบ้าน เดี๋ยวรอหลายๆท่านก่อน อากาศร้อนมากครับ กินน้ำทั้งวันเลย ไลฟ์สดเช้าวันนี้นะครับช่วงเช้ายุ่งๆไปโน่นไปนี่ นะครับวิ่งหา อะไรอุปกรณ์บางตัวไม่ครบอะไรก็ไปหาให้ลูกค้า สงกรานต์และปิดกันหมดนะครับ อันนี้ก็เตรียม QC นะครับสำหรับลำโพงบลูทูธโหวันนี้ออกกันเยอะมากนะครับ สั่งกันรัวๆเลยนะครับวิ่งมาเอาที่ร้านก็เยอะ สงกรานต์แล้ว มันต้องมีแหละนะครับลำโพงบลูทูธนะครับ ออกกันวันหนึ่งเป็นสิบๆตัวเลยนะครับ ส่งกันกระหน่ำ แล้วก็มีอีกหลายรุ่นอันตัวนี้ก็มาเตรียมรอลูกค้านะครับลูกค้ากำลังมารับ อันนี้ไซส์ XL ไซส์ใหญ่เลยนะครับ พกไปนี่รู้เรื่องเลยครับใบเดียว อันนี้ก็เตรียม นะครับรอสำหรับการส่งนะครับ QC นะครับหลายไซส์หลายขนาด เล่นกันตามความเหมาะสม กับ การใช้งานไปดูนอกบ้านกันอันนี้ก็นะครับก็นี่เลยเป็นตัว test นะครับมีตัว test ให้ลูกค้า ตอนนี้มีสินค้าครบเลยนะครับสำหรับบลูทูธนี่ ทุกไซส์ตั้งแต่ขนาด S ขนาด M ขนาด L ขนาด L Series ขนาด XL ขนาดนี้สวยนะ ตัวเล็กดีนะครับ ขนาด S ถ้าได้ยินเสียงโดนแน่นอน เสียงโคตรดี วีโก้เสร็จวันนี้แหละคันนี้นะครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นชุด 10 นิ้วเท่านั้น นะครับ10 นิ้ว ตอนนี้วีโก้เปิด cab ไม่ได้นะครับ10 นิ้ว แต่10 นิ้วสำนักนี้ไม่ธรรมดานะครับเบสเนี่ยโอ้โหแรงมาก อันนี้เป็น GTX ทั้งคันเลย แล้วก็คันนี้จากสุรินทร์12 นิ้ว Ground Zero ตอนนี้ Ground Zero ออกทุกวันเลยครับ อันนี้ตู้ เหลือใส่ตู้ก็จบแล้ว Power Amp วางแล้วลำโพงวางแล้ว Power Amp วางใต้เบาะแล้ว Power Amp เป็นของ X ทั้งคู่เลย อันนี้ลำโพงของอะไร ลำโพงเป็น Orion 4 บาน sub bass Ground Zero อันนี้ จากระยองฟอร์ด เคยทำเครื่องเสียงมาแล้ว เคยทำเครื่องเสียงมาแล้ว อันนี้เป็นชุดเก่า นะครับเปลี่ยนชุดใหม่นะครับเป็น12 นิ้วงาน GTX ทั้งหมดเลย เปลี่ยนทุกอย่างนะครับเปลี่ยนสายสัญญาณเปลี่ยนสายลำโพงเปลี่ยน power amp เปลี่ยนเสียงแหลมเปลี่ยนปรี เปลี่ยนสายสัญญาณเปลี่ยนตู้ซับเปลี่ยนทุกอย่างนะครับนับกันที่หนึ่งใหม่ เป็นแบรนด์ GTX คันนี้ รถตอนเดียว จากชุมพรนะครับจังหวัดชุมพรสวิตชิ่งยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวน้อยแล้วนะวันนี้ ลูกค้าวิ่งมารับกันที่ร้านก็รัวๆเลย นะครับบอกว่าโหสงกรานต์ไม่ไหวเลยพี่สตาร์ทรถทั้งวันโอ้โหค่าน้ำมันกินวันเป็นพันเลย นะครับงงเลยครับ เล่นเครื่องเสียงต้องสตาร์ทรถทั้งวันนะครับ ร้อนด้วยครับอากาศก็ร้อน สงสารเครื่องยนต์ด้วยนะครับเล่นกันทั้งวันทั้งวัน ระวังนะครับ ไม่รถก็เครื่องเสียงนะครับ จะไปก่อน ก็ อากาศร้อนก็ระวังแล้วกันเครื่องเสียงอย่าไป หวดกันยาวๆมากเดี๋ยว จะมีปัญหา นะครับเดี๋ยวเครื่องเสียงจะมีปัญหา AL นะครับจากชุมพร คันนี้เอาเรื่อง M 2400.1D ลำโพงคู่หลังเป็น DS18 คู่หน้าเป็น Rockford Fosgate เสียงแหลม คู่หน้าเป็น Alpha Sonic โอ้โหใช้ของดีๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าแอมเป็น Ground Zero ปีเป็นของ Fact Audio โอ้โหคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้เป็น m ิ X นะครับเป็นชุดอัปเกรด Bass Box นะครับฟังในรถ 100% รถครอบครัวอันนี้ sub bass 10 นิ้ว sub bass 10 นิ้วเสียงแหลมใส่ที่เดิม ลำโพงใส่ที่เดิมอันนี้คือรถครอบครัวนะครับ เหมือนไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องเสียงเด้อเลยแหละนะครับ เหมือนไม่ได้ทำอะไรกับรถเลย อันนี้เป็นพลาสติก นะครับช่วยในการตัดความถี่ อันนี้เป็น sub bass นะครับ Active Subwoofer เบสนุ่มๆเลย เบสนุ่มๆเลย อันนี้จากกทม damp หลังคาฟอร์ดนี่ไม่ไหวเลยครับหลังคานี่แบบสถานเลยถ้าไม่ damp นี่ รุดหมด นะครับ แรงแรงมากนะครับ sub bass ถ้าไม่ damp หลังคาเนี่ยรู้สึกว่าเบสนอกรถฟังเนี่ย นะครับยังมีปัญหาอยู่เพราะว่ารถเนี่ยยังกระพือหนักมาก คันนี้ก็เลยมา damp หลังคา แล้วก็ใส่ capa ด้วยเพราะว่า แบตเตอรี่เดิมนะครับโหลูกเล็กนิดเดียวนะครับเนี่ยครับ ลูกเล็กนิดเดียวแล้วก็ค่า CCA ต่ำมากพอเวลาเรา เปิดเบสเนี่ยไม่มีพลังเลยครับพลังเบสไม่ค่อยมีเลย เพราะว่าไฟมันไม่อิ่มไงนะครับเบสก็ไม่มีพลังเสียงกลางก็ เร่งหน่อยก็เพี้ยนนะครับเพี้ยนคลิป แล้วก็ใส่คาปาด้วยคันนี้มาทำเรื่องของระบบไฟเต็มที่เลยแล้ว ก็ทำรถให้แข็งแรงนะครับ เพื่อที่จะได้เสียงเบสที่ มีพลังแล้วก็เสียงกลางที่ นิ่งนะครับไม่แกว่ง อันนี้นาวาร่า อันนี้เป็นงานเปิดหน้าดอก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพิ่มแอมวางใต้เบาะนะครับอันนี้เป็น Exart One Band เลยในแดมด้านหลังแล้วนะครับเตรียมติดตั้งตู้ซับ ฝั่งนู้นก็เพิ่มแอม Exart ใช้คันนี้เลือกใช้สายสัญญาณของ Exart นะครับ สายสัญญาณ มี คุณภาพนะครับเอกศาสตร์ ไม่แพงด้วยราคาหลักร้อยเท่านั้นต่อเส้นนะครับราคาหลักร้อยต่อเส้น แพงกว่านี้ก็มีแต่ เกินความจำเป็นครับ ถ้าเครื่องเสียงทำราคา หลักแสนหรือหลายๆแสนอ่ะ ก็ค่อยขยับขึ้นไปใช้ สายราคาหลักพันหรือหลักหมื่นได้แต่ ถ้าเครื่องเสียงราคา หลักหมื่นผมว่า ไม่ควรใช้สายสัญญาณราคาหลักหมื่นมันแพงไป สายสัญญาณรวมๆแล้วหลักพันเนี่ยกำลังโอเค นะครับก็หลายๆคันนะครับ กำลังจัดการให้อยู่นะครับ โอเคนะครับจบคลิปเป็นตอนนี้นะครับหลังสงกรานต์นะครับคิวก็จองแน่นมากแล้วปลายปีก็แน่นมากแล้วนะครับยังไงก็รีบจับจองคิวกันนะครับเพราะว่าปลายปีนี้ก็ต้องวางแผนกันยาวๆ นะครับไม่ใช่ว่า ไปแออัดยัดเยียดกันช่วงปลายปีมันไม่ทันนะครับ รับไม่ทันจริงๆโอเคจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ